สวัสดีจ้าพี่น้อง เทแล้วเทแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งทางคุณกัน ปิดจอบ โอ้นะ แล้วแล้วอันนี้ก็ เอ๊ะนี่ไหม นี่ไหม เย้
อืม
มานี่
เขาสิว่าหมาเฮ็ดนี่สู เขาก็สิว่า สูเฮ็ดแล้ว
นี่ก็ห้อยตีนมาแทบบ่
ถามหาสร้างอีกแล้วนะ
อืม สร้างได้เฮ็ดเหรอ
ดูรอยตีนก็รู้แล้ว
โอ้หนึ่ง
อย่างไร
เฮ็ดแล้วมันสิแข็ง
มันมีแค่ได้เดียว
อืม เว้ยยังสิแข็ง
เอาจ้าเดี๋ยว บอกไว้แต่ที่ตัวสิยากสิ
มันบ่มีแนวแต่กลัวเหรอมันบ่
พอขึ้น ฮะพอขึ้น อ้วนแล้วอ้วนเช่าไข่
ตัวมันสิเศร้ามันแข็งก่อนแล้วเนาะ
อืม หาแล้วสืบ
แรงมันก่อน
แล้วยังหาแล้วสืบมาใหม่ อันนี้กรรมกรได้เยอะแต่ว่าผสมมาได้เด้อ
สมบ่ได้แล้ว เจ็บตาท้องเบิด ไม่ยิง
แล้วเขาก็เอามากำไย
หน่วยใหญ่ๆอะดิ
อืม
น้ำมาปรากฏ
อืม น้ำบ่
อ่า
ฮ้อนค่ะอีหลีแต่แดดนี่
แดดร้อนอ้าว
บ่อืดพี่ดอกพุ่นน่ะ บักอันลำไยบักม่วงบักข้าวโพด
อืม
มีแต่ปลูกเองทั้งนั้น
มันจะน่าเพิ่มบ่หวาน ปลอดสารเนาะเพื่อน
อืม
หอมซะเหลือเกิน
ไข่ไก่เรา
อืม
เมื่อยน้ำกินปลาแดกนะ
เอามาสดชื่น
อืม ป้าด ป้ามันกินยาเบอร์คือยาเป็นอะไรกัน โอ้แม่ ไม่ไปหาซื้อยามาไว้เนาะ ไม่ต้องฉีดยาให้มันที่แปดจะไปฉีดอยู่
ยายัง
ฉีดยาไขลำไยไหม
อืม
สีแห้งไฟอยู่ที่
ให้ป้องกันให้ไข่เลยดิ
งาน นี่สวีทนี่คือเหลืออยู่ เออต่อออกมาให้แม่
ผสมทิ้งไว้
น่าเสียลูกชายเราเดินต่อ ต่อไฟออกมาให้
เออเรามีไฟเหรอวะ
เรามีไฟใส่
ส่วนอันนี้ก็บ่แม่นปิดตายได้แม่แม่มันมีหูอยู่มันมีลมเขาอยู่
อืมซองน้อยอยู่
แต่ว่าเออมันมีซ่องหน่อยๆแบบเป็นลมเขา อ้อมเลยมันมียุนบ่แม่นปิดตาย ห่อนเมื่อวานนี่ก็แดดเนาะห่อนน้ำแดด มันเป็นสังกะสี สังกะสีมันต่ำ มันก็เลยห่อนน้ำแดดเมื่อวานนี่ มันเป็น แบบระบายด้วยแหละ
คอแข็งแล้วก็สิได้ฉาบตัวนั้นก็ได้ แล้วเพิ่นก็สิได้ทาสีอีกยังสิได้เก็บสีอีกอยู่จ้ะ
เก็บนะ มันเปื้อนปูนเปื้อนเนี่ย
อืม สิได้ขัด
อันนี้คือเว้นไว้จ้ะ
เอาเพิ่นสิอันนั้นเด้ประตูไหม ประตูแล้วเพิ่นก็สิต่ออีกใส่อีกอยู่หั่น
ตัวใส่จังไหน
ต่อใส่แบบทางหลังหั่น
ตัวบ่
เดี๋ยวอ้ายจะบ่เฮ็ดเอง
หุ่นปอปอนอก ไข่ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง พอเมื่อวานบ่ทันได้ก่อฝั่งนี้เนาะก่อได้ก็สิประมาณนี้ ข้างใน
กินปลากว้างเต็มแล้ว
ตัวนี้บอก
ไม่มุดกระหน่ำมึงไม่จะเบียดขึ้นเลย
<laughs>
โดนที่เด้
ใครตัวมันยังมีลมอยู่นี่น่ะ
ว่านี่เอา
น้าใจก็อยู่เฮือนนั่นแหละบ่
อืม ประตูเงี้ยมันว่า
อืม ย่าก็กำลังต้มปลาแดก สร้างว่าเมื่อยน้ำกินปลาแดกเลย <laughs> เมื่อยเมื่อยงานเมื่อยแดดบ่พอเมื่อยน้ำกินปลาแดกอีก อื้อหือ สำหรับพี่น้องคลิปนี้ก็สิมาอัปเดตส่ำนี้แล้วบัดนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า